ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน นักสืบเลขเด็ดแห่งสน.แอดคารามาย มาอีกแล้วครับ วันนี้ จะนำเสนอ เรื่องสูตรครับ สูตรล่างนะครับสูตรล่าง งวดที่แล้วนี่ ที่เราทำนายกันไว้นะว่า เด่น3 4 5 6 7 8 9แต้มนะ หวยก็ออก36ครับอันนี้เป็น ของเก่านะ เดี๋ยวฉันอัปเดตให้ดูเลยครับตอนนี้ นี่คืองวดใหม่แล้วครับ งวดที่แล้ว3 4 5 6 7 8 9แต้มออก36ตรงนี้นะครับออกตรงนี้นะครับ งวดต่อไปจะเป็นเลขกี่แต้มนะครับอาจารย์จะจี้ให้ดูครับเพราะ มี คุณตาหรือคุณลุงคุณพี่ บอกว่าผมอายุมากแล้ว ผมสายตาไม่ค่อยดี จ้องจนปวดตาครับ ให้อาจารย์ทำให้ตัวใหญ่หน่อยครับนี่ครับได้แล้วครับ วันนี้แต้มเด่น งวด17นะ8 9 0 1 2 3 4แต้มนะครับ มีสูตรด้วยครับคุณตานี่ครับสูตรนะ ใช้แสนนะ แสน บวกร้อย ครั้งที่หนึ่งนะ เฮ้ยไม่ใช่ ขอโทษครับคุณลุงแสนบวกร้อยครั้งที่สองบวกหน่วยครั้งที่สองแล้วก็บวก 2บวก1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 บวกไล่กันไปแบบนี้ครับถ้าจะทำสูตรนะครับ เอาไว้ฝากเพื่อนบ้าน ว่าเอ้ย ก็มีสูตรมาฝากไว้เฮ้ย สูตรหวยของอาจารย์แอด บอกกงกงว่าข้าไม่ได้ชอบเองอะนะ แต่ข้าชอบเมียเองอ้าวเป็นเรื่องอะไรสิเพราะเมียเองดีกับเมียข้าคอยเอาน้ำปลากะปิมาให้ข้าอยู่เรื่อย ข้าถึงชอบ แต่ข้าจะแบ่งสูตรให้เองมั่งนะนี่ว่ากันไปครับตามนั้น นี่คือสูตรล่างครับอาจารย์เอาไว้ดูสักหนึ่งสูตรพอเป็นน้ำจิ้มนะ อย่าไปยึดถือ 100% นะครับเอาสัก 101% 55ตัด100ออกเหลือ 1% ก็พอครับเพราะมันไม่แน่นอนหรอก แต่มันก็ใช้ได้งวดที่แล้วใช้ได้อยู่นะ อันนี้ก็ทำให้แล้วครับนี่แบบนี้ถ้าทำเองก็บวกกันตามนั้นนะครับ งวดนี้เด่น นะ เด่น8 9 0 1 2 3 4แต้มนะแต้มล่าง total down นะ แต้มก็คือว่าถ้างวดที่แล้ว ท่านจะตัดแต้มท่านมีอยู่10ชุด แต่ว่าไม่รู้จะเน้นตัวไหนท่านก็มาหาดูแต้มที่แม่นๆมาตัดออก อย่างมี9แต้มด้วยท่านมีเลข36กับ54ท่านก็ดึง54กับ36 9แต้มได้ตรงเป๊ะเลยใช่ไหมครับนี่ใช่ไหมครับ โอเคนะครับคุณตามองเห็นแล้วใช่ไหมครับ นี่นะ นี่คือสูตรวิธีการคิดที่อาจารย์วางไว้นะครับวางกันแบบนี้ ท่านก็ไปทำไปบวกกันแบบนี้บวกอย่าให้ตกหล่นนะครับ Total down point เนี่ยครับสถิติแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะทำสูตรวิ่งล่างตัวเดียวให้สัก6สูตร5สูตรมันก็จะน้อยไป คือที่ทำให้จะทำให้ดูก็เพื่อว่า ท่านจะได้เก็บสูตรไว้เยอะๆครับเป็นข้อมูลที่ดี การที่ท่านได้ข่าวว่าแถวประจวบมีทองคำ มีแร่ทองคำครับ อยู่ดีๆท่านจะไปปุ๊บนี่ ท่านจะไปตักทองได้เลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ท่านจะต้องไปร่อนเอวเคล็ดเลยนะ ไปร่อนจนมือด่างมือ หงิกมืองอ ร่อนเอาเศษ แก้วเศษทรายเศษดินเศษหินออก เพื่อให้ได้เจอเศษทองเล็กๆหรือบางครั้งโชคร้ายหน่อยเจอก้อนเต้าหัวแม่มือ <laughs> โชคร้ายคือเพื่อนข้างบ้านเห็นมาแอบทุบหัวกลางคืนนะครับนั่นแหละ ท่านก็จะได้ทองครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไปเห็นทองอลามตรงหน้ามันไม่ใช่ครับจะต้องใช้เวลานะจะต้องร่อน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 จะต้องเสียค่ากับข้าวค่าน้ำมันรถ ค่าลิโพ1 ขวด ค่ากระทิงแดง2 ขวด ตบท้ายด้วยเบียร์1 ขวดตอนเย็นอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ท่านก็ต้องร่อนกรวดร่อนหินร่อนทรายร่อนหลายร้อยหลายสิบรอบกว่าจะเจอเศษทองแล้วท่านก็เอามาหลอมอีกเช่นกับสูตรด้วยครับอาจารย์ให้ไว้แล้ว อาจารย์ก็เป็นผู้ที่ด้อยปัญญานะไม่มีความรู้เรื่องว่าเลขจะออกอะไรในงวดหน้าทุกงวดนะแต่อาจารย์ก็พอจะมีสูตรใช้วิธีการบวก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  ก็ได้สูตรมาตามที่เห็นนะครับบางสูตรก็มีทองปนอยู่บางสูตรก็มีแต่ดินนะไม่มีแร่ให้เห็นเลยทองนะแต่บางสูตรมีทองอยู่เต็มๆอย่างงวดที่แล้ววิ่ง6กับวิ่ง8ถ้าใครที่ร่อนเจอ6กับเจอ8ก็ได้ไปครับงวดที่แล้วออก068อะไรประแมวนี้แหละครับ นี่ก็เช่นกันครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้สัก5หรือ6สูตรนะครับท่านก็ค่อยๆทำตาปริบๆดูไปนะ ห้ามบ่นห้ามปริปากห้ามเกาคาง ห้ามขยี้ตาห้ามไปหยิก คนนั่งข้างๆว่ากู ไม่ไหวแล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้ ค่อยๆมาดูใหม่ก็ได้ครับวานคนข้างๆจะจดช่วยอะไรไว้อีกทีหนึ่ง คนข้างๆคือเมียหรือกิ๊ก ที่ท่านแอบไปหาวันหยุดอะไรประมาณนี้ครับ <laughs> ชี้โพรงให้กระรอกอีกแล้ว ขำๆครับ นั่นแหละครับท่านค่อยๆเก็บไปครับพอหวยออกปุ๊บอ้าวเลขนี้มันเป็นทองก็เก็บไว้ครับว่าต่อไปนี่มันอาจจะเป็นทองอยู่แต่ว่าต่อไปมันจะแปรแร่แปรธาตุกลายเป็น เศษขยะไปก็ได้ครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องดูของอาจารย์อีกหลายๆสูตรมาวิเคราะห์กันเป็นนะครับอาจารย์ไม่รู้เรื่องเลยเรื่องการจับคู่ นะไม่รู้เรื่องในการที่จะ ทำ จับคู่อะไรต่างๆเนี่ยครับประมาณนี้นะ คงจะเห็นชัดเจนนะครับว่าเลขแต้มนี่มันมีอยู่ มันมี7ตัวก็ได้6ตัวก็ได้5ตัวก็ได้อาจารย์จะทำ ทยอยทำมาให้ดูก็ได้ถ้าอยากจะรู้นะครับ4ตัวก็ได้3ตัวก็ได้ครับ แต่เยอะตัวมันจะดีกว่ามันกว้างกว่านะครับมันแม่น เปอร์เซ็นต์ดีกว่า แต่ล้วนแล้วอนิจจังนะวัฏสังขาราของหวยสูตรนะ มันก็ต้องมีหลุดมีร่วงโรยมีรามีเหี่ยวมีเฉา มีตีนกาขึ้นมา <laughs> ครับผม ว่าอย่างนี้คุณหนุ่มคุณสาวที่ล่วงเลยวัยมาแล้ว ท้อเหมือนกันนะเมื่อก่อนกูเคยรอนะ สรพงษ์ไม่ได้กินกูหรอก แต่ตอนนี้นะเดินผ่าน สาวๆก็ไม่เห็นชำเลืองมองกูเลยชักน้อยใจละ <laughs> ครับผม ร่วงโรยเป็นเรื่องธรรมดาครับเดี๋ยวเรามาหาสูตรหวยดีกว่าครับอีกสัก6สูตรวิ่งตัวเดียวล่างนะครับ จากสำนักสืบคดีเลขเด็ดนะครับสน.แอดคารามายนะครับ จำไว้ให้ขึ้นใจนะครับ สน.อาจารย์แอดคารามายครับผมสวัสดีครับ ไหนตรงไหนปิดเนี่ยอาจารย์มึนแล้ว บุ๊บตรงนี้นะครับ โอเค